ตายแล้วไปไหนได้บ้าง หัวข้อ เปรตภูมิ การขาดแคลนน้ำใจต่อเพื่อนร่วมโลกก็คือการสร้างภพที่ขาดแคลนความชุ่มเย็นต่อตนเอง แม้จิตวิญญาณในปัจจุบันก็แห้งแล้งเหมือนดอกไม้ขาดน้ำ แต่ดอกไม้ขาดน้ำยังไม่ใช่เครื่องหมายของความทุกข์ที่ชัดเจน ผลของจิตวิญญาณที่แห้งแล้ง คือกายใหม่ที่ขาดน้ำกระหายหิว และไม่มีปัญญาหาน้ำดื่มต่างหาก ที่น่าขยาดเกินทน พุทธพจน์ เปรตภูมิเปรียบเหมือนต้นไม้บนพื้นเป็นคลื่นหล่อน มีใบอ่อนและใบแก่เพียงน้อย มีเงาป้องแดดไม่มาก ไม่อาจทำความร่มเย็นให้กับผู้กำลังร้อน เหนื่อย และหิวกระหายสักเท่าใด ถ้าเดินอยู่บนทางที่จะนำตรงมาสู่ต้นไม้นี้ได้ ในที่สุดเขาก็จะพักนั่งนอนอย่างไม่เป็นสุข กับทั้งยังหิวกระหายไม่เลิก ข้อความจากมหาสีหนาทสูตร 1. เปรตตนหนึ่ง ชื่อว่าอัฐิสังคลิก มีแต่ร่างกระดูก ลอยอยู่ในอากาศ ฝูงแร้ง เหยี่ยว และนกตะกรุม พากันโฉบอยู่ขวักไขว่ จิกสับโดยแรง จิกทึง ยื้อแย่งตามช่องซี่โครง สะบัดเปรตนั้นไปมา เปรตนั้นได้แต่ร้องครวญครางอยู่ เขาเคยเป็นคนฆ่าโคในพระนครราชคฤห์นี่เอง โดยวิบากแห่งกรรมนั้น เขาหมกไหม้อยู่ในนรกช้านาน กว่าจะขึ้นมาได้อัตภาพนี้ ด้วยเศษแห่งวิบากแห่งกรรมที่เหลืออยู่ 2. เปรตตนหนึ่ง ชื่อว่าสูจกะโลม มีร่างเป็นชาย มีขนเป็นเข็ม ลอยอยู่เหนือพื้น เข็มเหล่านั้นของมันทิ่มเข้าไปในศีรษะแล้วออกทางปาก ทิ่มเข้าไปในปากแล้วออกทางอก ทิ่มเข้าไปในอกแล้วออกทางท้อง ทิ่มเข้าไปในท้องแล้วออกทางขาทั้งสอง ทิ่มเข้าไปในขาทั้งสองแล้วออกทางแข้งทั้งสอง ทิ่มเข้าไปในแข้งทั้งสองแล้วออกทางเท้าทั้งสอง เปรตนั้นร้องครวญครางอยู่ เขาเคยเป็นคนช่างส่อเสียดอยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง 3. เปรตตนหนึ่ง ชื่อว่ากุมพันธะ มีร่างเป็นชาย มีอัณฑะโตเท่าหม้อ มีลูกอัณฑะใหญ่ ขณะที่เดินไปก็ต้องยกอัณฑะขึ้นพาดบ่าไป พอจะนั่งก็นั่งบนอัณฑะนั่นแหละ เขาเคยเป็นผู้พิพากษาโกงชาวบ้าน อยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง 4. เปรตตนหนึ่งชื่อว่าคูดนิมุขะ มีร่างเป็นชาย จมอยู่ในหลุมขี้ท่วมหัว เอามือทั้งสองกอบขี้กิน เขาเคยเป็นพราหมณ์ผู้ชั่วช้าอยู่ในศาสนาพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พราหมณ์นั้น นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ด้วยภัตตาหารแล้ว เทขี้ลงในรางจนเต็ม และได้กล่าวคำนี้ว่า ขอท่านผู้เจริญทั้งหลายจงฉันอาหารและนำไปให้พอแก่ความต้องการเถิด ด้วยวิบากแห่งกรรมนั้น เขาหมกไหม้ในนรกช้านาน กว่าจะขึ้นมาได้อัตภาพนี้ด้วยเศษแห่งวิบากแห่งกรรมที่เหลืออยู่ 5. เปรตตนหนึ่งชื่อว่า มังคุลิถี มีร่างเป็นหญิงมีรูปร่างน่าเกลียด นางเคยเป็นแม่มดอยู่ในพระนครราชคฤห์นี้เอง 6. เปรตตนหนึ่งชื่อว่าโอคิลินี มีร่างเป็นหญิงมีร่างกายถูกไฟลวกมีหยาดเหงื่อไหลหยด มีถ่านเพลิงโปรยจากร่าง นางเคยเป็นอัครมเหสีของพระเจ้ากาลิงคะ เป็นคนขี้หึง ได้เอากระทะเต็มด้วยถ่านเพลิงคลอกสตรีร่วมพระราชสามี 7. เปรตตนหนึ่งชื่อว่าอสีสกะพันธะ มีศีรษะขาดลอยอยู่ในอากาศ ตาและปากของมันอยู่ที่อก เขาเคยเป็นเพชฌฆาตผู้ฆ่าโจร ชื่อธรรมริกะอยู่ในพระนครราชคฤห์นี่เอง 8. เปรตตนหนึ่งชื่อว่าภิกษุ ลอยอยู่ในอากาศสังคติบาทประคตเอวและร่างกายถูกไฟติดลุกโชน เปรตนั้นร้องครวญคราง ภิกษุเปรตนั้นเคยเป็นภิกษุผู้ลามกในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อความจาก จตุตถปาราชิกสิกขาบทว่าด้วยการอวดอุตริมนุสธรรม คำให้การของเปรต เมื่อก่อนข้าพเจ้าเป็นสมณะลามกมีวาจาชั่วแต่สำรวมกายตามพระวินัย ด้วยการสำรวมดีในพรหมจรรย์นั้น ในอัตภาพนี้จึงได้แล้วซึ่งผิวพรรณดั่งทอง แต่เพราะกล่าววาจาส่อเสียดไว้มาก ในอัตภาพนี้จึงมีปากที่เหม็นเน่า มนุษย์ทั้งหลายหากฉลาดก็จงอย่าพูดส่อเสียดอย่าพูดมุสากันเลย แล้วจักเป็นเทพเจ้าผู้สมบูรณ์ด้วยสิ่งน่าใคร่ ข้อความจากปูติมุกเปตวัตถุ ข้าเป็นเปรตที่ช่องปากเท่ารูเข็ม ลำบากยิ่งนัก เปลือยกายสู้ผอม มีความประหวั่นพรั่นพรึงสะดุ้งหวาดเสียวเหลือเกิน อีกทั้งมีการงานอันทารุณด้วย ข้อความจากสานุวาสีเถระเปตวัตถุ สมัยยังเป็นมนุษย์ หญิงร่วมสามีของดิฉันคนหนึ่งมีครรภ์ ดิฉันคิดชั่ว ประทุษร้ายต่อเขา โดยทำให้ครรภ์ที่ตั้งมา2 เดือนตกไป ไหลออกมาเป็นเลือด ครั้งนั้นเหล่าญาติของหญิงร่วมสามีโกรธ พากันมาซักไซ้ไล่เลียงเอาเรื่อง และท้าให้ดิฉันสาบาน หากแน่ใจว่าไม่ได้ทำ ดิฉันสาบานด้วยอาการมุสาอย่างแรงว่า ถ้าทำชั่วเช่นนั้นจริง ก็ขอให้ดิฉันต้องไปกินเนื้อบุตรเถิด มาบัดนี้ ดิฉันจึงมีกายอันเปื้อนด้วยหนองและโลหิต เวลาเช้าคลอดบุตร5 ตน เวลาเย็นอีก5 ตน และกินบุตรเหล่านั้นหมด แต่แม้บุตรถึง10 ตน ก็ยังไม่อาจบรรเทาความหิวของดิฉัน หัวใจของดิฉันเร่าร้อนอยู่เป็นนิจด้วยความหิว นั่นเพราะวิบากแห่งกรรม คือการทำให้ครรภ์ตก หมายเหตุ หรือทำให้เกิดการแท้ง และโกหกเอาตัวรอด ข้อความจากปัญจปุตตคาธิกะเปตวัตถุ แม้ดิฉันมีรูปงาม แต่ก็เป็นอยู่ด้วยความอับอาย เพราะไม่อาจนุ่งห่มอาภรณ์ จึงไม่กล้าออกมาจากวิมานด้วยร่างที่เปลือยเปล่านี้ โปรดอย่าให้อาภรณ์กับมือเลย เพราะดิฉันจะรับไม่ได้ ไม่มีทางสำเร็จ แต่จงให้อาภรณ์นั้นเป็นทานแก่อุบาสิกาผู้เลื่อมใสในพุทธศาสนา ขอร้องให้นางครอบครองและนุ่งห่มผ้าผืนนี้ แล้วท่านจงตั้งจิตอุทิศบุญให้แก่ดิฉันเถิด ข้อความจากคลาตยะเปตวัตถุ ดูก่อนเทวีผู้มีรูปร่างน่าดูน่าชม เราปรารถนาเพื่อจะอยู่บันเทิงกับท่านในสวนนันทวันของท่านนี้ เราจักต้องทำกรรมอันใด จึงเป็นเหตุให้ได้มาอยู่ร่วมกับท่าน ข้อความจากรัฐการีเปตวัตถุ คำของมนุษย์ผู้เข้าใจว่านางเปรตเป็นเทพธิดา มุมมองอันควรได้จากพุทธพจน์และคำให้การของเปรต เมื่อพระพุทธเจ้าเปรียบเปรตภูมิว่าเทียบได้กับร่มไม้ใบบางบนทางกันดาร พื้นที่แถวนั้นก็ไม่ราบเรียบมีความขรุขระ นั่งนอนไม่สบาย ก็แปลว่าเส้นทางสู่ความเป็นเปรตคือจุดกลางทางหนึ่งที่ไม่ช่วยทุเลาความทุกข์ร้อนจากการเดินทางเลย เคยร้อนมาอย่างไรเคยหิวมาแค่ไหน ก็ยังร้อนและหิวเกือบเท่าเดิมนั่นเอง และถ้าฝนตกแดดออกเมื่อไหร่ ทุกข์ก็เข้าถึงตัวได้เต็มที่เมื่อนั้น เปรตภูมิจึงให้ความสุขและความทุกข์แบบลุ่มๆดอนๆอยู่ อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบกับนรกภูมิและเดรัจฉานภูมิแล้ว ก็นับว่าเปรตภูมิดีขึ้นมากว่ากันมาก ไม่ถึงขนาดเป็นกับดัก ยังพอมีที่นั่งที่นอนโดยไม่เพิ่มความทุกข์ทรมานให้หนักขึ้นกว่าเก่า ดังเช่นที่เปรตบางตนรูปงามชวนหลงเสียจนมนุษย์หนุ่มผู้ไม่รู้สำคัญผิดคิดว่าเป็นเทพธิดา และลงทุนทำบุญทำกุศลเพื่อให้ได้ไปอยู่ด้วยหลังตายเลยทีเดียว เปรตที่มีวิมานอยู่เรียกว่าเวมานิกเปรต ที่ยังไม่ถึงขั้นเทพก็เพราะมีข้อบกพร่องบางอย่าง เช่นบาปแต่หนหลังทำให้ไร้อาภรณ์ หรือไม่ก็หิวโหยเป็นนิจ จึงกล่าวว่าแม้เปรตชั้นสูงถ้าเอามาเทียบกับมนุษย์ชั้นสูงก็สู้ไม่ได้ และเปรตชั้นสูงก็มักจะเพิ่งมาจากมนุษย์สดๆร้อนๆนั่นเอง ส่วนเปรตชั้นต่ำนั้นความทุกข์เทียบแล้วก็น้องๆนรก และความเป็นจริงก็คือพวกเนี้ยเพิ่งพ้นโทษจากนรก หรือไม่ก็มาจากสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะเศษของบาปยังไม่หมด และต่อให้มนุษย์ชั้นต่ำที่เกิดอย่างแร้นแค้นก็ยังได้ดื่มน้ำอิ่มหนำบ้าง ต่างจากเปรตชั้นต่ำที่อดตลอด หิวอย่างไรก็ไม่ได้กิน เว้นแต่ญาติจะทำบุญอุทิศมาให้ กรรมอันควรแก่ความลุ่มลุ่มดอนดอน เปรตชั้นสูง มักเป็นพวกที่ทำทานไว้มาก แต่ศีลบางข้อบกพร่องอย่างแรง เปรียบเหมือนคนแต่งตัวผัดหน้าทาแป้งจนดูดีแต่กลับมีความเน่าในไม่ชอบอาบน้ำไม่ชอบทำความสะอาดเนื้อตัว และหนักกว่านั้นคืออาจนิยมการเกลือกกลั้วกับสิ่งแปดเปื้อนทั้งหลาย ส่วนเปรตชั้นต่ำเป็นพวกที่ทำทานไว้พอประมาณหรือไม่ทำเลย แล้วก็บกพร่องในศีลบางข้อ ชนิดเข้าขั้นสมควรแก่นรก เมื่อไปสู่ความเป็นเพื่อนกับเหล่าสัตว์นรกหรือเหล่าสัตว์เดรัจฉานแล้ว ก็ผุดเกิดขึ้นมาในสภาพของเปรตเป็นอันดับต่อไป กรรมประเภทครึ่งครึ่งกลางกลางลุ่มลุ่มดอนดอนแบบคนตีสองหน้าหรือดีอย่างเสียอย่าง อาจยกตัวอย่างโดยศีลได้เช่น 1. ช่วยรณรงค์อนุรักษ์สัตว์อย่างได้ผลในวงกว้าง แต่ว่างๆก็แอบเข้าป่าล่าสัตว์เสียเอง 2. เป็นครูสอนลูกศิษย์ได้อย่างจับใจให้เป็นคนซื่อ แต่เผลอๆก็ยักยอกทรัพย์โรงเรียนเสียเอง 3. ให้สติแก่คนคิดคบชู้สู่ชายสู่หญิง แต่ถึงตาตนก็ไม่พ้นเอาเสียเอง 4. เป็นแบบอย่างในการพูดคำจริงมาค่อนชีวิต แต่บั้นปลายกลายเป็นคนลวงโลกเสียเอง 5. ห้ามเด็กๆแตะต้องเหล้า แต่ตัวกลับกินไวน์ไม่หยุดเสียเอง คงกล่าวโดยพิสดารให้ครบไม่ได้ แต่โดยสรุปก็คือเป็นพวกครึ่งดีครึ่งร้าย แต่ความร้ายมีกำลังแรงกว่า แล้วถามว่าคนที่ครึ่งดีครึ่งร้ายในโลกนี้มีมากเพียงใด ก็ต้องบอกว่า เกือบทั้งโลกนั่นแหละ นิมิตบอกลางร้าย หากต้องตายอย่างคนที่จะไปเป็นเปรตชั้นสูง ก่อนจิตดับ มักเห็นคุณงามความดีที่สั่งสมมาเป็นหลักตั้ง แต่ก็เคลือบไว้ด้วยความรู้สึกผิด ความรู้สึกหม่นมืดในส่วนลึก เช่น วิ่งแก้ผ้าอยู่ในสวนสวยที่คนอื่นมีเครื่องนุ่งห่มงดงามและมิดชิด หากต้องตายอย่างคนที่จะไปเป็นเปรตชั้นต่ำทันที ก่อนจิตดับ มักเห็นความชั่วร้ายเลวทรามที่สั่งสมมาเป็นหลักตั้ง แต่ก็พยุงไว้ด้วยความรู้สึกอยากถอนตัว อยากกลับตัว จึงไม่ทะลุร่วงลงนรก ยับยั้งไว้แค่สถานะเปรตชั้นต่ำไปก่อน ส่วนสัตว์เดรัจฉานที่ต้องตายกลายเป็นเปรต จะเห็นสภาพคล้ายเดิมๆของตนเอง แต่วังเวงหนาวสันหลังกว่า อกสั่นงันงกมากกว่าที่เคยมา และอาจมีรูปหน้าดูกว่า หรือวิกลวิการกว่าเก่า อีกประการหนึ่ง ยังมีคนทั่วไปที่ไม่ดีไม่เลว แต่กรรมเก่าเบียดเบียนให้ตายร้าย เช่น ในอุบัติเหตุรถชนที่กระตุ้นให้ตกใจสุดขีด แล้วไม่มีกำลังบุญมาจุดประกายความสว่างให้จิตเลย จิตก็ถูกความตระหนกตกใจครอบงำเต็มๆ จึงถูกตรึงไว้ในสภาพเปรตชั้นต่ำที่จำภาพสุดท้ายก่อนตายได้แม่น ต้องวนเวียนอยู่แถวนั้นเอง กล่าวได้ว่าความตระหนกตกใจในภาพอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนั่นเอง คือนิมิตบอกลางร้ายหลังตายไป อุบัติเหตุให้ตกตายกระทันหัน เป็นเครื่องบอกว่าบาปเก่าแต่หนหลังให้ผล บีบให้รอดจากอบายภูมิยาก ตรงเนี้ยจึงเป็นเรื่องที่ควรตระหนักว่า บุญใหม่สำคัญขนาดไหน คนที่สั่งสมบุญใหม่ไว้มาก ขนาดปรับจิตให้สว่างเป็นกุศลอยู่เรื่อยๆเท่านั้น จึงเอาตัวรอดจากความตกใจขนาดเฉียดเป็นเฉียดตาย คุณจะรู้สึกถึงความเป็นอัตโนมัติของจิตที่ยกขึ้นตั้งอย่างมั่นคง เบาใจ ไม่ตื่นเต้นกับการเผชิญหน้ามัจจุราช ที่พุ่งเข้าถึงตัวโดยปราศจากสัญญาณเตือนใดๆ เพราะส่วนลึกเชื่อมั่นว่า มีความดีเป็นที่พึ่ง อุ่นใจพอแล้ว พวกที่ตายขณะยังคาใจกับความรู้สึกผิด คล้ายแผลสดกลางอกไม่ตกสะเก็ดเสียที หากไม่รีบทำคุณไถ่โทษให้ใจชุ่มชื่นเสียก่อนถึงวาระสุดท้าย อาจรู้สึกหนาวเย็น เห็นนิมิตคล้ายคนหลงป่าดิบที่มืดลึกและน่าสะพรึงกลัว เขาเกิดใหม่จะเหมือนพลัดเข้าไปอยู่ในเมืองคนบาปที่ทุกคนน่าเศร้า และกำลังพยายามทำอะไรบางอย่าง เพื่อหนีไปจากพันธนาการคือความรู้สึกผิดเฉพาะตน พวกที่ฆ่าตัวตายด้วยความฟุ้งซ่านจัด น้อยใจแรง อยากโวยวายให้คนอื่นเห็นใจ หรือให้เขารู้สึกผิดที่ไม่เอาใจใส่ตน นิมิตช่วงสุดท้ายมักวกวนแบบคนเถียงกับตัวเองไม่เลิก พอเป็นเปรตก็เดินโวยวาย พยายามกราเข้าไปพูดให้ญาติมิตรหรือคนรักสำนึกผิด แต่ถ้าฆ่าตัวตายด้วยอาการหดหู่สิ้นหวัง หมดอาลัยตายอยาก นิมิตช่วงสุดท้ายจะคล้ายคนนั่งซึมแบบปล่อยให้ตัวเองจมทะเลน้ำตา ความเศร้า เหงา จะปรากฏคล้ายม่านดำๆหนักๆที่คลุมตัว กดหัวให้เงยหน้าไม่ได้ตลอดเวลา กล่าวโดยย่นย่อคือ อาการทางใจเป็นอย่างไร นิมิตอันเป็นลางร้ายก็จะปรากฏสอดคล้องตามนั้น ถ้าก่อนตายมีความผูกพันกับผู้คนก็เป็นเปรตเมือง แต่ถ้าตายไปในโลกส่วนตัวก็จะเป็นเปรตป่า หรือเข้าสู่นครเปรตอันเป็นถิ่นเฉพาะที่เหมาะกับพวกติดบ่วงกรรมประเภทเดียวกับตน สภาพแวดล้อมของเปรต ภาวะของเปรตมีทุกข์มากแต่ก็เว้นวรรคบ้าง แม้ร่างกายก็เปลี่ยนแปลงกลับไปกลับมาได้ ไม่ใช่จะต้องถูกทรมานอยู่ตลอดเวลาเหมือนในนรก ความเป็นเปรตนั้นพิสดารกว่าเดรัจฉานมาก แค่เดรัจฉานมี10 กว่าล้านสายพันธุ์เราก็นึกไม่ออกแล้วว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรได้บ้าง แต่เปรตมีได้ยิ่งกว่านั้น เพราะอัตภาพถูกสร้างได้ไม่จำกัดตามกรรมเฉพาะตน ไม่จำเป็นต้องเข้าไปสู่กลุ่มสายพันธุ์ไหนๆเหมือนอย่างพวกเดรัจฉาน ผลของกรรมเป็นไปตามความคิด ไม่ว่าจะช่างอุตริพิเรนขนาดไหน ดังเช่นเปรตที่ต้องกอบขี้กินเป็นกับเป็นกันนั้น ก็เพราะอุตริเอาขี้ถวายพระนั่นเอง และสภาพของเปรตก็คล้ายสัตว์นรก คือวิกลวิการได้ไม่จำกัด ตัวเหมือนคนหัวเหมือนสัตว์ก็ได้หรือหัวเป็นคนแต่ตัวเป็นสัตว์ก็มี แก่นสารไม่ได้อยู่ที่ผิวนอกแต่อยู่ที่อาการเสวยทุกข์ กล่าวคือความเป็นเปรตนั้น ถ้าไม่หิวไส้กิ่วก็ต้องโทษบางประการให้อับอาย หรือไม่เช่นนั้นก็ขาดอะไรสักอย่างที่ก่อให้เกิดความโหยหาอะไรไม่เลิก ดูอย่างโอกิลินีเปรต ถึงเคยเป็นชายาเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ผลของกรรมที่ปรากฏ ก็ไม่ได้แตกต่างจากหญิงชาวบ้านเลย เพราะขณะก่อกรรมไม่มีการแยกชั้นวรรณะว่ามีศักดิ์เป็นอะไร ผลของกรรมย่อมปรากฏตามนั้นคือไม่เหลือร่องรอยความยิ่งใหญ่ในอดีตมาช่วยให้ดูดีกว่าเปรตอื่นได้ เกียรติภูมิอันสง่างามดังเดิมเป็นอันหมดไป เหลือแต่ภาวะชวนสังเวชแบบเปรตตนหนึ่งเท่านั้น คุณคงเคยได้ยินว่าเปรตอยู่ใกล้ภูมิมนุษย์จำอดีตครั้งเป็นมนุษย์ของตนได้ และจำญาติของตนเองได้ อีกทั้งอาจรับความช่วยเหลือจากญาติได้ อันนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับความจริงให้ดีๆคือ 1. ถ้าเปรตเป็นพวกมีกรรมหนัก คือมีความหนักแน่นในภาวะนั้น เที่ยงที่จะต้องเสวยทุกข์ในสภาพนั้น ก็ไม่มีใครช่วยได้ ดังตัวอย่างเหล่าเปรตบนเขาคิชกูฏ มีคูดนิมุขเปรตเป็นต้น แม้เสวยวิบากมาหนึ่งพุทธันดรก็ยังไม่หลุดรอดไปไหน ทั้งที่พระพุทธเจ้าและเหล่าพระอรหันต์เดินผ่านอยู่ทุกวัน ก็ไม่อาจโปรดให้เลื่อนภูมิแต่อย่างใด 2. การจะรับส่วนบุญได้ต้องมีสติมีความจำในครั้งเป็นมนุษย์อยู่ระดับหนึ่ง อย่างน้อยรู้ว่าตัวเองเป็นใคร เคยมีบุญสัมพันธ์กับใครมาบ้าง พูดง่ายๆคือ ถ้าสามารถมาขอความช่วยเหลือได้ด้วยตนเอง ก็มีสิทธิ์สมหวัง ดังเช่นเรื่องของนางเวมานิกาเปรต ผู้มีวิมานแต่ไร้อาภรณ์นุ่งห่ม ก็ได้รับความช่วยเหลือจากพ่อค้าผ้าเป็นต้น ตัวคุณเองหากทำบุญอุทิศส่งให้ญาติแล้ว ไม่แน่ใจว่าไปถึงหรือเปล่า ก็คิดไว้อย่างนี้ว่า ถ้าเผื่อญาติของคุณเป็นเปรตอยู่ ก็น่าจะได้ดื่มกิน หรือได้อาหารตกถึงท้องบ้าง 3. การเลื่อนชั้นภูมิหลุดจากความเป็นเปรต มักต้องรอเวลาที่กรรมเก่าหมดผลไปเอง แต่ถ้ากรรมที่เหลือมีกำลังอ่อน แล้วดวงดีได้ผู้ทรงฌานแผ่เมตตาให้ กระทั่งจิตตั้งมั่นอยู่ในความสว่าง ภาวะเปรตก็ทนอยู่ไม่ได้ ต้องแตกทำลายลง จิตดับจากความเป็นเปรตและอุบัติใหม่ในภพที่ดีกว่า คนธรรมดาที่ปราศจากญาณหยั่งรู้ ถ้าฝันเห็นหรือแว่วเสียงเปรตมาขอส่วนบุญ จะไม่มีทางพิสูจน์ว่าตนอุปาทานหรือพบกับเปรตเข้าจริงๆ ทางที่ดีคือ ถ้าประสบเหตุสัมผัสสิ่งลึกลับ จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลก็ไม่เสียหลาย เพราะถ้าเป็นของจริงก็มีสิทธิ์ถึงมือเขา แต่ถ้าไม่จริง เราก็ได้ทำทานแก่เปรตด้วยน้ำใจเมตตากรุณา หากชาติใดชาติหนึ่งต้องพลัดไปเป็นเปรตบ้าง ก็จะเป็นผู้มีสิทธิ์รับความช่วยเหลือเช่นกัน